อะ
ใครอ่ะ
เออหวัดดีนะ คือเรากำลังรับสมัครผู้เล่นดอดบอล ถ้าหากว่าสนใจ ลองแวะมาที่ค่ายฝึกด็อกเตอร์เอ็มดูได้นะ ขอบคุณ ขอบคุณ
โปรดให้ความสนใจด้วยนะ
ค่ายฝึกดอชบอลด็อกเตอร์เอ็ม
รับสมัครผู้เล่นเพื่อสร้างทีมแชมป์ให้ได้ ข้าคือหมู เทพผู้ศักดิ์สิทธิ์
มันอะไรกันเนี่ย
เอ๊ะ เดี๋ยวสิ พวกเธอสองคนช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ฮะ
อ๋อ
<laughs>
เออ
ตอนนี้เราสามต่อสามแล้ว งั้นมาเริ่มกันเลย
กลุ่มผู้โจมตีให้เริ่มลงมือได้
พลังวิญญาณสายฟ้าเปิดใช้งาน
พลังวิญญาณแห่งดินเปิดใช้งาน
โอ้ เธอจะเล่นดอทบอลกับพวกเขาอะเหรอ ไม่มีปัญหาเราจะเข้าร่วมด้วย
พวกเธอไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆก็พอ
ฮะทำไมล่ะ
พวกเขาคงอยากรับลูกบอลดาวหมุนของฉัน น่าขำ เพราะฉันจะจัดการพวกเขาเอง
การปกป้องแห่งฤดูใบไม้ผลิ
อะไรเนี่ย
พวกเธอมีฝีมือแค่นี้มันช่างตลกจริง
งั้นนายก่อนเลย
อ๋อ ลูกแดงฤดูใบไม้ผลิ เอ๊ะ
ๆ ฉันรีบอยู่นะ เล่นกับพวกเธอไม่ได้ อย่าขวางฉันจากการไล่ตามความฝัน ดาวตกเพลิง
อ๋อไม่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 นะไม่นะไม่นะไม่
เฮ้ยเออโว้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 ว้าว
ตอนนี้เธอหนีไปแล้วครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกเธอจะกลับมาในไม่ช้า